พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานผ้าไตรและภัตตาหารเพลในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ที่พระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครได้มีพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ สองร้อยห้าสิบห้า ปี การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานผ้าไตรและภัตตาหารเพลถวายพระสงฆ์โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามพร้อมพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรเมธีเจ้าคณะภาคเก้าเจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามเป็นประธานฝ่ายบรรพชิตพลอากาศเอกอนุพันธ์สนิทวงศ์ณอยุธยารองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากและคณะสายราชสกุลในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลและถวายภัตตาหารเพลแด่ภิกษุทั้งอาราม วัดอรุณราชวรารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยพระองค์ได้ทรงบูรณปฏิสังขรณ์ตั้งแต่ยังทรงเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอถือเป็นวัดประจำรัชกาลที่สองโดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ได้ทรงโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่สองบรรจุที่พุทธอาสน์พระพุทธธรรมมิสรราชโลกธาตุดิลกพระประธานในพระอุโบสถ